ละโงกเหลือง ละโงกเหลือง แต่ดอกบ่ค่อยใหญ่เนาะ
จ้า ปาดพี่น้องเอ้ย
ดอกใหญ่นี่ใจอ่อนแห้งแท้เด้ เออสู้หัวแล้วไว้เนี่ยเป็นละโงกดงด้วยครับผมดอกใหญ่ๆ
อืม
ตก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 
เหลียดอกงาม
สามจูมครับ ฮะหนูคือ อือหือ
เปิดผ้าอบเปิดผ้าม่านกัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันคลิปต่อไปพี่น้อง ลุยต่อโอ้ยัง <laughs> แต่ว่าขึ้น ขึ้นดอยสูงข้างไรกับเบาบอกพี่น้องมันเมื่อยเนาะ
จ้า
เบาสิเบายากๆได้จังหน่อย
จ้าพี่น้องลุยกันต่อค่ะ
นี่ อ่ะ ลุยคลิปสองต่อเนาะซากิม
จ้ามาหลุนมาโชว์น้ำกันค่ะปีนดอยน้ำกันเนาะจ้ามื้อนี้
แม่นครับ
ไปลุยค่ะ
ป่ะ ยิ่งสูงใครผู้ใดว่ายิ่งสูงยิ่งหนาว ยิ่ง
แมนลมหนาวยิ่งสูงยิ่งหนาว
เนี่ย ยิ่งสูงยิ่งเมื่อยด้วย พูดนะสูงบ่สูงเบิ่งได้พี่น้อง <laughs> ป่ะครับผมลุยน้ำกันครับผม ไข่ละโงกไข่ละโงกขาวด้วยครับ อยู่เหลือกเนาะ พูดไข่หนึ่ง ดอกบานครับเยอะเด้อพี่น้อง กอแดงสูงงามๆเลยครับผม จูงงามเลย
อุ้ยขา กอแดงเด้อจ้ะ หน้าแหล่เนาะจ้ะ มีคนแตกละ
เห็ดนาเล ดอกกำลังงามๆเลย
งูเลยค่ะ
เก็บไปเลย
โอ้งามเลย ดอกกำลังบานเนาะ
ลมกับพัดเย็นดีครับ เก็บได้เบิดมือแล้วถ้าบ่เมื่อย
มื้อนี้บ่แดดจ้ะ
บ่ดี เพราะว่าเขายืนยอดดอยเนาะบัดนี้ก็เป็นโล่งๆกันเลย
แม่
อากาศมัน ถ่ายเทสะดวก
สันดอยเนาะ
สันดอย พี่น้องเจอกันบนสันดอยครับ
เหลียดอกงามงาม
ดอกงามครับ ตัวนี้ก็แกงเสียบเด้อพี่น้องนาเรียงนี่มาทางนี้
แกเป็นเฮ็ดรวม
นี่ ตัวดอกแข็งๆงาม เฮ็ดบ่ถือฝนนี่เขางาม นี่ครับพี่เดียวดอกหนึ่ง
เป็นหมูดีค่ะ
เนี่ย สูบดอกบานเหมือนกัน ดอกบานนี่ค่อนข้างหลายเด้อพี่น้อง จุ่ม สามจูมดอก เขี่ยไตใบใหม่เบิ่งขาเขามีนี่ไหมทางหน้า ขาเพิ่นมีไข่มีหยังนี่ บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งไปนำนะครับผม ให้พี่น้องเบิ่งแต่ดอกเห็ดไรสิเบื่อให้เบิ่งชมวิวทิวทัศน์ไปนำ เบิ่งบรรยากาศไปพร้อมพูนพี่น้อง การทำมาหากินของคนเฮาเนาะ หากินคนละแบบคนละอย่างกันไปครับ ผู้มักเก็บเห็ดกับเขาตะปาแบบนี้แหละพี่น้อง เฮ็ดหยังซะกิน เฮ็ดหน้าเหลี่ยมันกระตามีแต่งามพี่น้อง แบบแข็งเลยพี่ หน้าเหลี่ยกันนะ
เลือกเอาแต่ดอกแข็งๆค่ะ
โอ้เหลี่ยแต่ดอกงามแล้ว เฮ็ดเขาบ่ถือฝนงามเลยพี่น้องก็สิแข็งดี ถือถือฝนนี่เพิ่นเปื่อยไว้คักละบ่ว่าแต่เฮ็ดหยัง ถ้าบานมาแล้วไปย่างไปเรื่อยๆเฮา ก็สิหาออกไปเรื่อยๆเด้อครับ ย่างไปเรื่อยๆ ดอกบานแบบนี้พี่น้องมึงนะ แต่ดอกใหญ่เด้อครับคุณนะ
อุ้ยบ้านผี
ดอกบาน
จุ่มจุ่มพี่
โอ้พี่จูมเพิ่นพี่
หลายจุ่มเลยหนึ่งสองสามสี่
ครับพี่เดพี่
ห้าหก
โอ้พี่พี่เอาบานแล้ว
เป็นสิบเลยค่ะ เป็นสิบเลยปลาอีหยังนี่
สมคือแล้ว อ้าเพิ่นกำลังสิบานโอ้ยได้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 
อีหยังไงแห้งเพจ
ใหญ่แฮงเอาตัวนี้กันมาเก็บไปเลยปะ เก็บอะไรขึ้นไปเลยเอา ตัวนี้ใส่ยางกัด
สิบเลยเนาะ
เก็บเลย ถึงตัวที่บานแต่ก็ยังเหลือจูมไว้
อื ม
แต่ดอกบานนี้เอาบ่ได้เลยเด้อพี่น้องเพราะว่าเฮาย่างไก่ เอาไปก็คือเสียถิ่มซื่อๆครับผม
จ้าหอดบ้านเขาก็ล้างมันก็แตกเนาะ
แตกครับผมพี่น้องก็สิสงสัยนะว่าคือบ่ดอกบานนะคือสาเหตุเนาะแต่บางครั้งพี่น้องว่าบางครั้งคือเห็นเก็บเอาอยู่
จ้า
ตอนนั้นก็คือขึ้นบ่สูงครับผมไปบ่โดนนะ อ่า
อืม
ต้องเสียแล้ว
ตัวนี้เน่า
ก็ขอบคุณ ทุกกำลังแรงใจเด้อครับ ที่มอบให้เนาะ
อืม
หัวหน้าใหญ่เพิ่นพี่น้องพี่
โอ้ย
เอาไข่เอาไข่กัน ดูนะ
บา
หัวหน้าใหญ่เพิ่นกำลังบานอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ด
โอ
โอ้โห้
บัลเลอร์บัตเทอร์
มาเป็นสายอีบ
เอาค่อยๆบายเลยเพิ่นคอหักไว้ให้เด้
พออีเม บาดพี่น้องเอ้ย
ดอกใหญ่นี่ใจอ่อนแห้งแท้เด้ เออสู้หัวเราไว้เนี่ย เออ
ใหญ่ผูดใหญ่ผู้มังมู่บักเตง
ย่างผ่านไปบนหนึ่งก็บ่เห็นเนาะ
เมียน อู
ใหญ่
้
โอ้มึงนี่หลายดอกด้วยครับผม ไข่
โอ้ยมาเป็นสายเลยตัวนี้ เป็นสิบดอกสิบกว่าดอกเลย
เออถ้าหมู่นั้นบ่บานก่อนนี่ บักลายล่ะพี่น้อง
อืม
แม่วันมาตอมเฮานี่เขาเหม็นบ่
หอมวะ
เขาหอมหรือเขาเหม็น แต่ก็แม่วันตอมกับบ่แม่นหอมได้เนาะพี่น้อง มองเดียวหลายดอกเลยพี่น้องมึง
มึงหวา
คุ้มแล้ว
ปิดสายมาเลยเนาะ
เป็นสายเลย
คันหมูนั้นมาบ้านนะอู้หลายค่ะ
เกือบเต็มตาแล้ว พี่น้องมองเดียวเกือบเต็มตาเลยครับผม จุ่มงาม ดอกนึง
หมูขาวเด้อจ้ะ
นี่พี่น้อง ใหญ่คักใหญ่เน่เลยครับเพิ่ง นี่เบิ่งมือกระดอกเห็ด แล้วหัวขาวเฟิดบานแล้วโอ้ยถ้าเป็นจูบบักยางใหญ่เลยพี่น้องนี่ ใหญ่คักใหญ่เน่อีหลี ละโงกเหลือง แต่ดอกบ่ค่อยใหญ่เนาะ
จ้ะ
มื้อนี้มาละโงกเด้อพี่น้อง แรกๆบ่มียุงเลยเริ่มมีเลย <laughs> ยุงเริ่มมาแล้ว
ละโงกขาวละโงกเหลืองเนาะแต่ส่วนมากขาวสิหลายจ้ะ
แม่นครับส่วนมากขาวหลาย ออกมา เป็นอย่างใหญ่
เป็นหยัง อืมถอนผักกระมง
ระวังหักเด้อเป็นละโงกดงเด้อครับผมดอกใหญ่ๆ
เต็มตาแล้วจ้ะ
น่าเลยพี่น้องงามเนาะ สิบอกก็อดใจบ่ไหวดอกพี่น้องงามปานนี้ตัวนี้เปื่อย นะ
กำลังบานค่ะดอกแข็ง
ทำงามเลย
นาเลียเด้อจ้ะพี่น้อง นาเลียนานวลเนาะ
น่าเลยคือคนเก็บบ่
เริ่มจ้ะ นาเลียคือคนเกียง <laughs> งามคักออกเป็นหมูดีขนาดด้วยเพิ่นนี่
นั่นดีละงู
ไผ
เสื่องอยู่สองดอกต้น
อู้อันนี้ค่ะ
นี่ดิ นี่น่ะ
อู้
เกือบตัวนี้โอ้ปฏิว่าโอ้เกือบหลอดนะเฮาสิว่าพี่เนาะ
เราบ่เห็นเพิ่น มันอยู่ใต้หญ้าเนาะ
บ่เห็นละงู เกือบหลอดแล้ว เฮ้ยไข่เลยพุ่นน่ะ ไข่เดียว
อาดเนาะ
มาในเบิ่ง กำลังกำลังสิมืดตา พี่
ไหน
พุ่นน่ะพูดขึ้นไปพุ่นนะเก็บไปเลย เก็บไปเลย
อุ้ย
ให้พี่น้องเบิ่งไปเลยเลยอือ
กำลังสิอันนี้บ่ กำลังกันไปใหม่เพิ่นเนาะ
กำลังงามๆเลยพี่น้อง
โอ้ยมือแรงเพิ่นก็เปิด
เอ้ยมึงมาไต่นี่ม่วนคักเลย
ผ้าอ้อม
กำลังมืดตาขึ้น
กำลังงามเลยจ้ะ กำลังสวดหัวสวดพลูอยู่เนาะ
กำลังมืดตา
อืม
กำลังมืดตาดูโลก
อืมก็เป็นอะไร
กำลังมืดก่อนหมู่เนาะ
อู้หุ่นไข่บักใหญ่
พี่ก็มีพี่ด้วยนี่ดีที่ซองไข่ไปอยู่ ว่าแต่ไข่เดียว เปิดแล้วไงนะ
อ้าว
อืม
โคอีเม งามคักงามนี่ ไข่เพิ่นเกี่ยงดีคัก
บ่มีฝนเด้
อืม บู๊
ตอนหนาก็เป็นแม่นดีบ่ ฟ้าละโงกเหลือง สี่ห้าดอก เริ่มสิเว้าเสียงฟ้าวๆเด้อพี่น้อง <laughs> เสียงบ่ได้คมชัดคือมื้อเช้าแล้วเด้
<laughs>
<laughs>
เสียงบ่ได้คมชัดคือว่าเห็นบ่
เสียงเริ่มฟ้าวๆแล้ว เต็มตะกร้าพอรอพี่น้อง
งามแฮงเฮ็ดมื้อนี้
สองตะกร้าเด้อครับ พี่เอาให้พี่เบิ่งพี่
มื้อนี้หมานแฮงเนาะมื้อนี้เนาะ
มานมาน มานคักพี่น้องมัน กลางเดินเลยเนาะ กลางแดดเด่น นี่คุณก็มี
ตากแดดมันสีสีดเลย
กำลังสิเป็นดอกเลยเนาะ
น้องพอของไงสุดท้าย
บเหลือบลา ตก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 
อยู่น้ำโศกหินเนาะ
สอกเลย
จ้าเพิ่นยางเพิ่นก็แนมบ่เห็น ยางฟังพุ่นเด้ งามแฮง
อู้ไข่ครับพี่
ไผก็มี อ๋อ
ไข่พี่น้องทั้งไข่ทั้งดอกอู้ครับ ไข่ทั้ง มาทางพี่มานี่
ไผ
พี่ เป็นฟ้าร้องแล้วฮะนี่
อุ้ย เพิ่นล่ม
เป็นลม
จุกออกมาเลยเนาะ
จงเลยตาเลย
อยู่ข้างในอะ
มานจ่อย เพิ่งบ่
เพิ่งเพิ่งค่ะ
ละโงก โอ้
บ่โงกจังใด <laughs> ตาลายแล้วบ่เชิญ
งามเนาะ ตาลายละ
ผึ้งเหลือง เหลืองขมิ้น
เกิดแม่คือสลัดเอาไข่ในขึ้นเอามีแอบ
หอดมองลงละพี่น้องพี่เฮ็ดเฮา สุดยอดครับผมมื้อนี้
เนี่ย
พุ่นน่ะ แต่ละคนทั้งละโงกทั้งเห็ดกอแดงด้วยครับทั้งเห็ด ลังแหล่เนาะเห็ดลังแหล่ก็เห็นก็เก็บเอางามมาโพด
งามเอาผมมาเลย
เฮ้ย พุ่นน่ะ
อ่ะ
สุดยอด
วางไว้งามๆ
หาตะกร้าเดี๋ยวตะกร้าหนึ่งกำลังมาโอ้ไปจ่อยโอ้โห
ไปจ่อยละ
ผลงานของเฮามื้อนี้นะครับผม
ป้า
ของปลาหน่อยไหมล่ะ
บ่แม่น
ใช่คน
สิบกิโล
แม่นเอาไปตองห้องข้างล่างบ่ ฮะ
ปะหน่อยได้จังคัก
แม่นเอาไปตองไว้ข้างล่างบ่
สิบ
ห้องเครื่องกับตา
สิบกิโลผลว่านี่ ปุ่นด้านนึงตายยัง
นี่แหละพี่น้องยามมีหลายก็เอาหลายยามบ่มีก็เบาคือว่าล่ะครับ
กระตาเปล่า
เออกระตาเปล่า
ของเจ้าแล้วคุณอ่ะ
ปูนอำเภอถือมาปูนได้ใส่หอดทุกอย่าง
ไฟซี่มัน
ไปเซ่มาเลย
อือ
สุดยอด เมื่อยแต่คุ้มนะครับผมเมื่อยแต่คุ้ม
อืม
เฮ็ด เฮ็ดงานทุกอย่างเมื่อยเบิดละ
ไก่งูจ้ะ
อู้พี่นะ
ไก่งูหมด
อู้จุ้ยจุ้ย กระตาผู้ใดล่ะ
หน้าความนะตาเจ้า
พี่ กระตาตะควงเลย
ตาเจ้าเดียว
เออ ฮะหนูถือ
อืม
อื้อหือ
เปิดผ้าอบเปิดผ้าม่านกั้ง เนี่ย
อันเจาะหูมันเนี่ยมันเอา
เนาะ
ตาหนู
ประมาณ ยี่สิบโลเห็ดอยู่นี่ แม่นบ่
แม่น
ยี่สิบกว่า
คิดไป
ไปเดี๋ยวก็ลาพี่ลาน้องวันนี้เลยนะครับผม เอา พิธีกรสองคนนะเบาเบิ้ง
<laughs> จ้ามื้อนี้กะ โอ้ทั้งเมื่อยทั้งม่วนค่ะเก็บเห็ดเนาะค่ะ
อืม
ได้ทั้งเห็ดละโงก ละโงกเหลืองละโงกขาวค่ะหน้าแหล่กอแดงเนาะ
แม่นครับ
ก็ถือว่าหมานอยู่ค่ะมื้อนี้หมานบ่หมานก็เบิ่งเอาพี่น้อง
อืมเบิ่งเอาโลด
หวานเมื่อย
<laughs> ทั้งหมานทั้งเมื่อย จ้า
งามอีหลีเนาะ
อ่ะ
ค่ะก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะก็ขอบคุณที่พี่น้องกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ
อืมครับผม
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อจ้ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ขอลาไปก่อนจ้ะ
ครับ เดี๋ยว เออ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งเนาะเดี๋ยวขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี อำเภอเทิงเนาะเมื่อนั้น
จ้า
อุตส่าห์เอาไอ้ ของมาฝากจนฮอดบ่อน
อ๋อ
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับ
จ้า
เอฟ ซี อำเภอเทิงเนาะ
ค่ะ
อำเภอเทิงเออ
มาเยี่ยมเนาะมาเยี่ยมมายาม
มาเยี่ยมมายามมีของมาฝากผมก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับ เฮ็ดเท่าพี่น้องนี่ สุดยอดครับเจอกันคลิปหน้าครับ